คนอีสานบ้านผมเนี่ยก็จะคุ้นชินกับคำว่า
เนี่ย เป็นยังไง
โขงสีปูนมูลสีคราม
อ่ะ อ่าแม่น้ำสองสายมาเชื่อมกัน
คือ ถูกครับแม่น้ำสองสีเนี่ยนะครับที่คิดว่าเชื่อมกันไม่ได้แต่ก็มาเชื่อมกันได้
อ่า สีสีแดงกับสีคราม อืม เอออืมอยู่ที่อุบล
นะครับ ซึ่งผมขอเรียกว่าเป็นคู่หูนรกแตก
อ่า
ต้องเรียนอย่างนี้นะครับคู่หูนรกแตกเนี่ยอันนี้เนี่ยผมตั้งแบบหนังฮอลลีวูดเลย
เออ ฮะ แต่เอาสายนี้ก่อน อ่า
นะครับถ้าใครเคยดูหนังนะครับประเภทตำรวจที่เป็นคู่หูแล้วออกแนวแบบอ่าแบดบอยหน่อยอะไรหน่อยจะเป็นแบบนั้นนะครับ
อ่า อ่า อ่าอ่า อ่า
คือคุณสนธิกับพี่ตู่จตุพรเนี่ยต้องไม่ต้องพูดกันเยอะครับไม่ต้องโฆษณาสรรพคุณ
อืม อ่า ฮะ ไม่ต้องโฆษณาเออ
นะฮะ เอาเป็นว่ากี่ไส้กี่ขดของนายใหญ่เนี่ยสองท่านนี้รู้หมด
อืม รู้
นะครับ
เออ
นายใหญ่อ้าปากก็สองท่านนี้ก็รู้ไปถึงลำไส้ใหญ่
อืม รู้มาถึงไส้ติ่ง
นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ไม่ต้องพูดกันเยอะเรื่องฝีมือ
<laughs> เออ อ่า ฮะ
นะครับแต่อย่างที่ผมเรียนนะครับว่า
อืม อืม
ทุนหรือท่อน้ำเลี้ยงเนี่ยอันนี้เป็นปัจจัยที่ผมก็เคยเรียนนังเหงากับคุณอุ้มไปหลายครั้งแล้วนะครับ
อืม อ่า อ่าฮะ
คือวันนี้เนี่ยนะครับการที่จะชุมนุมได้เนี่ยมันจะต้องใช้คนหมุนเวียนต่อวันเนี่ยวันละห้าหมื่นคน
โอ้โห
นะครับแล้วก็ต้องชุมนุมติดต่อกันประมาณหนึ่งปี
อืม กินอยู่สามเวลา อืม
นะครับหนึ่งปีก็คูณกันเอาเองก็แล้วกันนะครับตัวเลขที่มวลชนนกหวีดเคยคำนวณไว้ก็ประมาณ
เออ อ่า
หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาท
ต่อหนึ่งปีนะ
บวกตัวเลขเงินเฟ้ออีกสิบปีก็สัก สองพัน ล้านบาทกลมๆนะฮะ
โอ้โหอาจารย์เออ
ตอนนี้ก็ยังไม่เห็นเจ้ามือตรงนี้แต่อย่างไรก็ตาม
ครับ
นะครับก็ต้องบอกว่าการที่คู่หูนรกแตกมารวมกันเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้การตรวจสอบรัฐบาลโดยการเมืองบนท้องถนนเนี่ยเป็นไปอย่างเข้มข้นเพิ่มมากขึ้น
คือหมายถึงว่ารวมกันครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแค่ว่าจะโค่นคุณทักษิณอย่างเดียวแต่มันหมายถึงเรื่องการจะมาตรวจสอบรัฐบาลซึ่งเป็น
การ
ว่ารัฐบาลคือ
อย่าเรียกว่าตรวจสอบเลยพี่นี่คือการโค่นล้มรัฐบาล
ฮะ